สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำกล้วยเบรกแตก กรอบอร่อยแถมยังทำง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมกล้วยน้ำว้าค่ะ ส่วนกล้วยน้ำว้าที่เราใช้วันนี้เราใช้เป็นกล้วยหามค่ะ ก็จะมีสีเหลืองปนเขียวแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำกล้วยมาสไลด์เป็นแว่นบางค่ะ ยิ่งบางยิ่งดีนะคะ เวลาเรานำไปทอดจะได้กรอบๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไป1ลิตรค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็หรี่ไฟเหลือไฟปานกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เช็คดูน้ำมันก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำมันเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำกล้วยลงไปทอดได้เลยค่ะ คอยคนอย่าให้กล้วยติดกันนะคะ หลังจากที่เราทอดได้สักพักแล้วนะคะ กล้วยเราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำใบเตยลงไปทอดจะได้หอมๆค่ะ แล้วทอดต่อไปจนกว่าจะสุกเหลืองดีเลยค่ะ คอยคนเรื่อยๆอย่าทิ้งกระทะไปไหนนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะไหม้ค่ะ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ จากนั้นตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เวลาเราตักขึ้นใหม่ๆนะคะ เขายังไม่กรอบนะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะกรอบค่ะ ก็กระจายให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ กรอบมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูกล้วยเบรกแตกทำง่ายแถมยังอร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ